ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ มาที่สวนนะคะ มากับคุณพ่อค่ะ กำลังจะช่วยกันเอาเมล็ดกระถินนะคะ ไปหว่านที่ริมรั้วค่ะ ให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
เอาหนองดินกอง กองดินโดนฝน
ไปกันค่ะ ไม่ถนัดนะคะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ ไม่ถนัดค่ะ ฝนกำลังตกหนักเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาโปรยตรง รั้วนะคะ ก็จะโปรยไปอย่างนี้นะคะ รอบๆรั้วเลยค่ะ ฝนกำลังตกดีเลยค่ะ คุณพ่อนำไปโน่นแล้วค่ะ หว่านตอนที่ฝนกำลังตก เขาก็จะงอกดีนะคะ เราจะหว่านตรงนี้ด้วยนะคะ เขาจะได้เป็นรั้วให้เรานะคะ กฐินริมรั้วค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกหนักเลยนะคะ เราจะค่อยๆหว่านนะคะ ไม่รีบค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตหว่านเมล็ดกระถินก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักกลัวกล้องจะเสียนะคะ นะคะ